ผีตอบแทนให้เลขหางประทัดหลังเลี้ยงโต๊ะจีนหมูกระทะฉายหนังกลางแปลงสุสานบ้านหนองหวี สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพระครูไพจิตรธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเชียงทอง ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา และคณะสงฆ์พร้อมด้วยชาวบ้าน ตำบลท่าวังทอง ร่วมกันทำพิธีล้างป่าช้า ทำบุญเลี้ยงอาหารโต๊ะจีน และฉายหนังกลางแปลง ให้กับสัมภเวสี หรือผีในป่าช้าที่บ้านหนองหวี ตามความเชื่อของคนโบราณล้านนาค่ะ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตที่ฌาปนกิจศพในสุสานแห่งนี้จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลได้ไปสู่สัมปรายภพในภูมิที่ดีตามความเชื่อที่ได้สืบทอดกันมาโดยเป็นการเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนให้ผีในป่าสุสานเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 10 ปีที่ไม่เคยมีมาก่อนในจังหวัดพะเยาสำหรับพิธีล้างป่าช้าครั้งนี้ได้จัดโต๊ะจีนเลี้ยงผีหน้าเมรุเผาศพในป่าช้าถึง 7 โต๊ะซึ่งเป็นโต๊ะจีนหมูกระทะเครื่องดื่มและอาหารคาวหวานครบถ้วนพร้อมฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูโต้รุ่งตลอดคืนสำหรับพิธีนั้นจะเลี้ยงผีและฉายหนังให้ผีดูมีพิธีอัญเชิญผีมากินอาหารแล้วดูหนังกลางแปลงพร้อมจุดประทัด 1,000 นัดและได้เลขหางประทัดซึ่งได้แก่เลข 16 และ 355 จึงพากันใช้โทรศัพท์ถ่ายเก็บไว้พร้อมกับนำไปเสี่ยงโชคโดยชาวบ้านก็ต่างเชื่อว่าผีได้ตอบแทนโดยการให้โชคนั่นเองค่ะสำหรับแนวทางข้อมูลตัวเลขทั้งหมดในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลจัดทำขึ้นก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าลืมที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ